ว้าว ไอศครีมฮับบ้าบับบ้าสุดอลังการ ฉันต้องการแบบนี้แหละในวันร้อนๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่าไอศครีมเย็นๆอีกแล้ว นอกจากนี้มันยังคือรสโปรดของฉัน รส bubble gum อร่อยจังเลย นี่มันสุดยอดมาก หวาน ไม่เคยคิดเลยว่าไอศครีมจะเป่าเป็นลูกโป่งจริงๆแบบนี้ได้ด้วย โอ๊ยแต่ว่าทำไมมันถึงหนาวขนาดนี้ ฉันกำลังจะแข็งแล้ว โอ้ไม่นะ นิโคลกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วจริงๆ เราต้องหาวิธีช่วยเธอด่วน ดูเหมือนว่าฉันต้องเสียสละตัวเองแล้ว ฉันรู้สึกได้ มันกำลังเริ่มร้อน ฮะ เฮ้ย <laughs> มันลำบากมากแต่ฉันทำได้ ให้ตาย ฉันก็ลำบากเหมือนกัน แต่ก็ขอบคุณ